ครับมาพบกับ บุคคลคนต่อไปที่จะเข้ารับการเทสนะครับ นี่เป็นการประเมินคุณภาพประจำปีนะครับถุย เจอใครเนี่ย
น้องเต้ไปไหน
ใจมาเต้เต้อะ
น้องเต้เต้ชื่ออย่างแว้นเลย
ชื่อแอฟเบลมากนะครับน้องเต้เต้ ปะทะ
เหี้ยแม่ง
แดนนี่
คือแบบแม่งโคตรแรดเลยอ่ะ
มวยคู่เบบี้เวทนะครับรุ่นน้ำหนัก20 ปอนด์นะครับ เด็กต่อยกัน อ้าวไอ้เหี้ยไม่ฆ่าเราตายวะฟัก
ระเบิด
ยังไงครับโอ้โหโดนไป4 นัดแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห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  เยดโดลูกนี้โดนเต็ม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 ยังไงยังไง ทางแดนนี่จะจัดการยังไงครับตอนนี้เต้เต้ยังโดดอยู่นะครับมีการถือโพมาเรียบร้อยโดนไป1 นัดนะครับเพิ่มไปอีก1 นัดแตกนะครับโอ้โหโนบจง อยากโชว์แต่โดนยิงนะครับ กากเบยไม่ร้องเดี๋ยวซื้อข้าวเปลือกเป็นรางวัลปลอบใจนะครับ วู้
จริงจังวะ เฮ้ยเฟิร์ส
ฟัด
สอรี่
come on ปลาควานทำเผือกอะไรเนี่ย ครับน้องเต้เต้ ปะทะ
จะชนะไม่ตายก็
เด มี่ ฝากลูกเมียข้าด้วย
แถวบ้านเรียกแบบแตก
รับแตกเลยพี่
เรียบร้อยครับโดนนำไป2 วินนะครับ แดนนี่จะแก้เกมยังไงครับตอนนี้ สงสัยก็ต้องอัดฉีดแล้วสมมติกูให้เลยข้าวเปลือก10 กิโล แต่ยิงมันไป
จมูกบาน
ได้กลิ่นข้าวเปลือกแล้วคึกเลยมึง เสาใหญ่ยังไงเสาใหญ่ยังไงปิดเกมได้ไหม เรียบร้อยครับโอ้โห ได้กลิ่นข้าวเปลือกแล้วคึก ฝากลูกเมียข้าด้วย
ออกไปเลยมา
เอาเขาเปลือก10 กิโลเอายิงได้ด้วย
เอ้ยต้องชนะถึงจะให้ข้าวเปลือก10 กิโล
ดีดเลยดีดเลย
เดี๋ยวกูใส่ผงโนริให้ด้วยนะเนี่ยข้าวเปลือกรสโนริสาหร่าย แตกดิโอ้โหดีดเลยได้กลิ่นข้าวเปลือกแล้วไก่ดีด ตอนนี้แดนนี่ตีน้องเต้แก่มาแล้ว2 วินนะครับ จะสามารถพลิกเกมกันได้หรือไม่สำหรับคู่นี้นะครับ ร่วมลุ้นช่วยเชียร์กันต่อไปนะครับ
แต่เต้เต้จังหวะยิง แต่จริงเต้เต้จังหวะยิงดีแต่ว่ามันหลบอยู่แค่มุมเดียว
ใช่ผมกำลังสังเกตอยู่ มีอะไรใส่มาให้หมดนะครับในการเทส มุมเดิมอีกแล้วไอ้เหี้ยมุมเดิมอีกแล้ว ระเบิดอัดดิ โดนระเบิดอัดก่อนนะครับยังไงยังไงมุมนี้ยังไงโดนระเบิดตายไปดิเหี้ย <laughs> เป้าหมายมีไว้พุ่งชนสนับสนุนโดยระเบิดแดนนี่ บินเลยเหี้ย นะครับ ศึกครั้งนี้มีข้าวเปลือก10 กิโลเป็นเดิมพัน มิสเตอร์แดนนี่ยังไงแก้เกมยังไงครับปาระเบิดแล้วดักยังไงยังไงเรียบร้อยครับโอ้โห หน้ากากหลุดนะครับ น้องเต้เต้ตีสกอร์ขึ้นมาเป็น 3-3 นะครับ คู่นี้ดุเดือดมากดุเดือดมาก
เฮ้ยแต่มันใจถึงเมื่อมาเล่นคิดอ่ะ
แต่จริงกู ไม่แต่จริงๆคือกูให้เต้ผ่านนะ
ผ่านนะ
แต่ปวดจังหวะยิงมันดีแต่ว่ามัน เล่นแบบติดยิงมากไปหน่อย
อ๋ออันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับถ้าคนเทสบอกว่าผ่านก็คือผ่านนะครับ
เอามาฝึกจังหวะอีกนิดหน่อยได้เลย
มีครับ
ไม่ผมชอบชื่อมันชื่อมันน่ารักดิเต้เต้
คุยไม่ใช่เหตุผลสัตว์
อ้าวเหรอ
เฮ้ยรับเต้เต้มาเตะไอ้เฟิร์สแทนเลย
ไม่เอาไอ้โจเซฟออกดิทำไมเฟิร์สอ่ะ
เออกูไม่รู้เมื่อกี้ใครพูดไง
เอาพระอินออกเอาพระอินออกดีกว่าพระอินแม่งกาก
เต้เต้หรือ
เคลียร์แล้วผมอ่ะ
ฝรั่งเขี้ยอ้าวแตก โอ้จบแล้วแหละคู่นี้ไม่มันเลยยังสายิงได้มา3วินนะครับ มีการเปิดสวยนะครับ